ครับ ขาวหล่อน้อยหรือว่าทีเดียวนะครับพ่องหนองบอนบานเมฆปากพนังนะครับ ไล่ไล่ท่านคงจะเคยเห็นฟอร์มการชนแล้วครับไม่หมากเหลืองนะครับทีเดียวน็อกทีเดียวน็อก <laughs> จึงมีคำวงเล็บว่าทีเดียวนะครับ เป็นว่าที่ไม่พูดหมากัน ยอดดีกับก้างดี <laughs> ไม่คำว่าทีเดียวน็อกครับ จึงทีไปทีมาก็คำว่าทีเดียวนะครับคู่ชนคือโนรามสิงหราชเดโชเรือลูกหมูข้องในข้าจรพระน้ำเท่าทงนะครับครับเราข้าไปเลยแค่ๆดอนไหมนี่ ซึ่งที่น่ากลัวที่สุดคือวัวดอน <laughs> ครับ เรามาแลกไกลๆขอบคุณทางทนามขอบคุณทางที่ม่านขาวหล่อน้อยนะครับที่อนุญาตให้เราแลกกันไกลๆนะครับขาวหล่อน้อยด้วยทีเดียวคู่นี้ชนกันสี่ล้านสองหมื่นบาทนะครับสี่ล้านสองหมื่นบาทครับถือว่าเป็นคู่ที่แพงที่สุด ประจำรายการนะครับ คู่นี้ก็คว้าชนะรับเสื้อสามบาทพร้อมสร้อยคอทองคำสามบาทนะครับสามบาทก็อยู่ที่เกือบแสนไปเลยนะครับแต่ จากกำนันประทีปยาธิพัฒน์หรือว่ากำนันจุกเช่าทงนั่นเองครับเราก็รู้จักกำนันจุกในฐานะควายบริหารกองทนำเช่าทงฐานหนึ่งกับหมอบทองคำนักสามบาทไปแล้วนะครับนี่เตรียมคนรับทองอะไรยังวะใครขึ้นรับวันนั้น
รับเองแล้ว
<laughs> รับเองแล้วนะ <laughs> กับรับทองคำนักสามบาทนะครับก็ถือว่า ก็ขอขอบคุณฝ่ายบริหารขอบคุณท่านกำนันจุกเป็นอย่างมากทีเดียวครับที่หมอบทองคำนักสามบาทมาให้กับวัวขู่นี้นะครับ เราก็จะไปเยี่ยมโนรามสิงหราชเดโชเรื่อยลูกหมูเป็นลำดับต่อไปนะครับ ครับอายุว่ากี่ปีได้กับนะ
ประมาณสิบกว่าปีเลยครับ
สิบกว่าปีนะครับสิบปีตอนๆมานะ กาชนว่าทีเท่าไหร่ครับ
วันนี้ว่าเดี๋ยว
ว่าที่หก ห้าว่าที่ผ่านมานี่อยู่กับเราตลอดไหมครับหรือว่าอยู่กับเพื่อนอยู่ตลอดเลยนะกับผู้นายเราเราชนมันตั้งเด็กมันยังเป็นเด็กๆอ้วนอยู่นะครับห้าว่าที่ผ่านมาเราก็ชนะตลอดกับนะ เคยชนสี่ล้านหรือว่าสองล้านมาแล้วยิงเท่าน้ำวัวไทยมันก่อนใช่ไหมครับ
ว่าได้แล้วครับถูกผู้ละทุก
ครับวัววัววัวไทยชนกี่ล้านวันนั้นช่องละ สองล้านเนี่ย สองล้านแล้วก็มาตุงโพกี่ล้านมันนะครับ
สามล้าน
สามล้านเดี๋ยวนี้ขึ้นสี่ล้านเลยครับครับถือว่าเป็นวัวระดับที่จำช่องเขียวชานเรืองวัวลานทุกที่ ครับไม่เคยปลาใจกับผู้ใดนะครับเป็นวัวฟอร์มสดนะครับท่านผู้ชมครับมาเป็นแรงใจกันนะครับมาเป็นแรงใจกับวัวคู่นี้ครับ เราแลกกันมุมไกลๆก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ เมื่อเดี๋ยวเราไปเยี่ยมขาวหล่อน้อยเรื่อยทีเดียวมาแล้วแถวนี้เรามาแลขู่ชนนะครับโนรามสิงหราชเดโช เรื่อยลูกมู่ข้างในขจรทนามเส้าทงกับสี่ล้านสองหมื่นบาทนะครับคู่นี้ ถือว่าเป็นกูเอกใหญ่นะครับเป็นกูเอกใหญ่ของสนามเส้าทงรอบนี้ ชนกันสี่ล้านบาทนะครับควายชนะก็รับรางวัลครับ รับรางวัลจาก กำนันจุกนะครับสร้อยข้อทองคำ นักสามบาทนะครับจากกำนันปราทีปยาติพัฒน์หรือว่ากำนันจุกเส้าทงนะครับก็ต้องก็ขอบคุณกำนันจุกในฐานะครับ ฝ่ายบริหารนะครับหมอบสร้อยคอทองคำ หมอบทองคำนักสามบาทนะครับไม่รู้เป็นทองคำแท่งหรือสร้อยคอทองคำแต่ว่าเป็นทองคำมูลค่านักสามบาทนะครับการรวมแสนบาทอีกเลยครับ สร้อยคอทองคำนะครับสามแสนบาทใส่ไอ้คอแดงเว้งมาเลยหน่วยวันนั้น ครับ อายุกี่ปีไหนครับนะ
เอ่อสิบสามปีครับ
อายุว่าสิบสามปีนะครับ ครับอายุว่าสิบสามปีจนว่าที่จะได้เลยครับนะ
เอ่อนี่วัวที่ห้าครับ
ว่าที่ห้านะครับที่ว่าที่ผ่านมานี่เราผ่านการชนเดินลานมาหลายครั้งไหมครับ
เอ่อไล่ครั้งครับ
หลายครั้งนะครับเป็นว่าที่ผ่านการชนเดินลานมาหลายครั้งว่าแรกเราจะนาจากไหนครับนะ
เอ่อถุงทุ่งครับ
ตุงทรงว่าที่สอง
วัวที่สองกระบี่ครับ
ว่าที่สองกระบี่ว่าที่สามจาก
ถุงทุ่งครับ
ตุงทรงว่าที่สี่
กระบี่ครับ
กระบี่นะครับ
ครับผม
ว่า เช่าตรงบานเองไม่เคยชนเลย
ไม่เคยได้จนเดียว
<laughs> เป็นเรื่องที่แปลกแล้วนะครับเป็นว่าที่ผู้ใดเป็นว่าของทางท่าน้ำเท่าตรงอ่ะไปแล้วนะแต่ห้ากูท่าน้ำบานเองไม่เคยได้
ไม่เคยได้ดี
ครับครั้งนี้ครั้งแรกที่ชนบานเอง
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือความแปลกนะครับสันนามาชิกครับเป็นความแปลก เราที่ว่าบานเองไม่เคยได้กูชนเดี๋ยวนี้ได้ชนบานเองสักที ครับก็ เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้ตั้งใจชนกับชนบานเองสี่ล้านว่าบาทนะครับก็มาเป็นแรงใจนะครับก็มาเป็นแรงใจให้กับวัวคู่นี้ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม